สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ นักพัฒกับโนกะนะครับ วันนี้ ผมพามาดูการใช้เจ้าฮอร์โมนไข่นะครับที่ผมใช้ฉีดพริก รอบที่ผ่านมานะครับ ผมฉีดทุก 5 วันนะครับอันนี้ฉีดทุก 5 วันนะครับ รอบที่ผ่านมานี้ผมเก็บพริกได้ 1 ตันนิดๆราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับเกือบ30 บาทนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพามาดูครับ ว่าผมฉีดเจ้าฮอร์โมนไข่ผมฉีดยังไงมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับผม เอาน้ำใส่หลังรถยนต์มาเลยนะครับเพราะว่าเครื่องพ่นยานั้นมันจะหนัก นี่คือเจ้าฮอร์โมนไข่ที่ผมใช้นะครับ ถังสุดท้ายแล้วผมเทหมดเลยนะครับ เทหมดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไป 20 ลิตรนะครับ 20 ลิตรถังนี้จุได้ 25 ลิตร ผมใส่ 20 ลิตร ทำคนเดียวเลยนะครับวันนี้ นี่ก็คือผมใส่น้ำไปแล้ว พอใส่เจ้าฮอร์โมนไข่น้ำมันก็ผสมกับฮอร์โมนแล้วก็มันก็จะเป็นฟองเหมือนลักษณะที่เห็นนี่นะครับ ครับเสร็จแล้วปิดฝาให้แน่นนะครับ ปิดฝาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปฉีดกันเลยนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินมานะครับ เดินมาที่แปลงพริกที่ผมจะฉีดต่อนะครับที่ผมทำเครื่องหมายไว้ เมื่อกี้ผมฉีดถึงร่องนี้ นะครับ ตอนนี้ผมก็ฉีดไปครั้งละ3ร่องนะครับ จะเห็นได้ว่า ผมนั้น ไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรป้องกันเลยนะครับดูนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้ใช้เคมีนะครับตัวนี้เป็นฮอร์โมนไข่ล้วนๆเลยนะครับ เอาละครับผมจะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ชมพริกไปด้วยกัน นี่คือพริก เดี๋ยวผมเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ ผมฉีดแบบนี้เลย การฉีดที่ดีนะครับต้องอยู่เหนือลมนะครับ เพราะว่า เราต้องการให้ลมพัด เจ้าฮอร์โมนของเราไปตกลงที่ใบยอดนะครับ อันนี้ครับพริก ให้ดูนะครับ ฉีดแบบนี้นะครับ สายไปสายมา เพื่อให้ตกให้ได้อย่างทั่วถึงนะครับ เป็นไงครับพริกผม ทุกท่านครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปที่ผมทำนี้ดีนะครับมีประโยชน์นะครับ ท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้นะครับ ทั้งใน Facebook ใน YouTube นะครับ กับเจ้าฮอร์โมนไข่ ไข่4ฟอง น้ำตาล10ช้อนนะครับ ผงชูรส4ช้อน และนมเปรี้ยว1ขวดนะครับลองไปทำใช้ดูง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมสัญญาว่าจะหาสิ่งดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ดูได้เกิดอาชีพ ในโอกาสต่อๆไปครับขอบคุณครับ